พ่อช่ยอาบน้ำอ่ะอะไอะไรมไ่เล่นไม่เล่นแบตหมดแล้วไหนเนี่ยอาบน้ำเป่ะไม่อ,มอาบหรอกอาพ่อไปอาบกับแม่นางอยู่นี่นะเกาไปด้วยก็ไปได้อาบน้ำอยู่าตาไปไหนแล้วอาเก็บเร็วไมาไปเก็บเก็บก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่ไปไม่ไปเก็บตายเก็บก็เอาใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาใหม่เดี๋ยวมันหายลูกไหมไม่ไปเก็บ เก็บแป๊บเดียวเอาวางไว้ตรงนี้ไงแต่ใส่กล่องให้มันเรียบร้อยไงลูกเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่เออแม่ไปเล่นของเล่นเออไม่ได้เก็บลูกเอาวางใส่ไว้เฉยลูกเขาไปตามแม่ไปเล่นไปดีไปลูกขึ้นไปเลยไปตามไปกับพ่อก่อนเลยไปเออแม่ตามไปไปไปไหนแม่ไปอ่านนั้นว่เอออ่านอันน้ำบอลไปแล้วคนไว้ด้วยไปสิไปเตรียมของสิเตรียมของพาไปไหนพาหนูอะ จะมามาเอาตะเกียบทำอไมเล่าคลุกอะเจ็บจบห้อืมปไปไปอะปน๊า